สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระจกตรงนี้นะครับรถเนี่ยมาเฉี่ยวชนกับเสาประตูหน้าบ้านนะครับนี่ตรงนี้นะครับบุบไปเลยนะครับ แล้วกระจกก็แตกนะครับ นี่นะตัวกระจกก็คือตัวนี้นะครับมันอยู่อย่างนี้นะผมลองกดปุ่มปรับกระจกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นี่นะครับผมก็สั่งตัวเนื้อกระจกรถมาแล้วนะครับ นี่นะครับตัวเนื้อกระจกก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ผมสั่งมาในราคาอยู่ที่เหมือนจะร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเกือบเกือบสองร้อยนะครับ รวมส่งอีกก็ประมาณสองร้อยประมาณนี้นะ อันนี้เป็นของ วีโก้นะครับตัวกระจกรุ่นสายไฟสามสายนะครับมันจะมีแบบห้าสายกับสามสายนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นประมาณปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสี่ นะครับเวลาเราสั่งเนี่ยเราต้องดูว่าของเราเป็นรุ่นเท่าไหร่นะหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็เทียบกับอันเก่าดูนะดูนะอันเก่ากับอันใหม่นะครับถ้าเทียบว่าชัวร์ที่สุดนะครับ แล้วก็มาหงายดูอย่างนี้นะ โอเคแล้วเราก็ไปใส่ที่รถดูวิธีการใส่เนื้อของกระจกนะครับเราก็มาดูสังเกตนะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีช่องล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านนี้มันก็จะมีตะขอเกี่ยวนะหนึ่งจุดสองจุดนี่นะครับด้านล่างก็จะมี ตะขอล็อกตะขอของตัวตัวนี้นะอยู่สองจุดเหมือนกันส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องว่างที่จะเอาเข้าล็อกตรงนี้ได้พอดีสองจุดเหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีการใส่แล้วก็ ดึงตัวจับยึดตัวนี้นะครับดึงให้มันหงายแล้วเราก็เอาขาไปเกี่ยวนะครับ เอาขาเกี่ยวมองจากข้างล่างไปนะ เรามองจากข้างล่างไปจะเห็นชัดนะครับ อพอมันเกี่ยวได้ปุ๊บก็ปล่อยมันเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยมันไปปั๊บแล้วเราก็กดนะครับ กดให้มันเข้าล็อกนะ แท็ก อ่าโอเคเข้าละ โอเคเข้าแล้วนะครับมันเข้าเรียบร้อยแล้ว อ่าเราก็ลองปรับกระจกดูนะครับเราเปิดสวิตช์รถนะแล้วเราก็ลองปรับดูนะครับ นี่นะครับ ปรับซ้าย ปรับไปทางขวานะครับ โอเคเราก็ปรับได้แล้วนะครับ มันก็อยู่แล้วหนาแน่นดีนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอใหม่ก็คือมันจะมีเสียงวีดเวลาเราปรับกระจกอ่ะซึ่งข้างโน้นไม่มีเสียงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้ปรับแก้เสียงมันน่าจะมาจากตัวเฟืองข้างในนี่นะมันมีระบบเฟืองที่มันขยับซ้ายขยับขวาเนี่ย เสียงมันเป็นมาจากข้างในนี่นะครับใครรู้ก็บอกผมทีนะครับผมจะได้ซ่อมมันให้เสียงมันเงียบนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็มาเปลี่ยนกระจกรถยนต์ประมาณนี้นะครับ ใครที่กระจกแตก จะเปลี่ยนกระจกก็ลองดูวิธีนี้นะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ